เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมสวัสดีครับ วันนี้ผม JKFF นะครับผมแล้วนี้ ผมจะมาทำการสุ่มหน้ากากดำนะครับ สุ่มหน้ากากดำเนาะท่านผู้ชม ก็เห็นว่าไม่ค่อยมีคนทำคลิปสุ่มกันเท่าไหร่ แต่ก็มีคนได้เยอะแล้วเนาะ แต่เขาไม่ได้สุ่มนะเขาอาจจะซื้อกันก็ได้นี่ไง หน้ากากดำเนาะเนี่ย เป็นหน้ากากนี้เลยตัวนี้เลยเนาะ โอเคนะครับ ก็คือตอนนี้เพชรผมมีอยู่หนึ่งพันสิบเอ็ดเพชรนะครับ ซึ่งผมเติมจากเอ่อสิบแปดบาทเนาะ โอเค ใครอยากไปเติมก็ไปเติมกันได้นะครับ ก็สนับสนุนนะครับ ก็ดีนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไอ้นี่นะครับ เราจะไปเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ชุดผู้ชายนะครับ ก็คือนี่นะครับ อันล็อกเลย เฮ้ย เดี๋ยวตัวแบบน่าสงสารหน่อยนะครับ เดี๋ยวลดเสียง ขอลดเสียงก่อน โอเค ตัวน่าสงสารก็ อืม เป็นนี่ไปครับ เนียนๆหน่อย เนียนๆหน่อยมา นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่ สวยเกิน ดูดิ ใส่กับหัวขาวเท่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่หัวขาว เอ้ย เราจะใส่จนๆนี่ครับ จนๆอยู่ไหนนี่ นี่ เออ มา เราจะมาสุ่ม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ขอซื้อสิบกล่องนะครับ แล้วไปสุ่มใน ใน เอ่อ ที่แต่งตัวนะครับ ซื้อมาแล้วครับ สิบกล่องครับ มาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะได้หรือเปล่านะ โอ้ดูดิ อือหือ สวยนะ ผมอยากได้แค่หน้ากากนะครับ มาเปิดกล่องแรกนะครับ อือหือ แม่งเกลือครับ หน้า อือหือ มันเกินไปนะ มันเกลือเกิน นี่ครับ ก็ถ้าสมมติใครอยากให้ผมเปิดกล่องพวกนี้ที่ผมสะสมไว้ประมาณเดือนสองเดือนนะ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคอมเมนต์เยอะผมก็จะสุ่มให้นะ โอเค แต่ถ้าไม่เยอะผมก็ยังเนาะ ไหนวะ นี่นี่นี่โอเค เปิดไปอีกหนึ่งไป โอ้โห มึงบ้าหรือเปล่าครับ จี เอ็ม ครับ กองไฟ ก็ ก็มีหวังนะ ผมเหลือเจ็ดร้อยเพชรไปต่อ อือหือ รัวรัวขออีก หน้ากาก อือหือ คราวนี้นะครับ ห้ากล่องนะครับ นี่คือสูตรผมนะ กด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 ปุ๊บ เปิด เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย สูตรผมได้ครับ เฮ้ย ผมไม่ได้มีมดอะไรนะ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย มันใช่เหรอท่านผู้ชม ผมงงเลยนี่ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกับหัวขาวดูนะครับ ว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหน เฮ้ย ผมได้หน้ากากดำด้วยเหรอวะ สองร้อยสี่สิบเพชร มันใช่เหรอ มันบั๊กไว้ดิ <laughs> แต่งให้เข้ากันเนาะนี่นะ ดูดิครับ หืม สวยเกิน หนู เสียดายผมไม่มีกางเกงเฮ้ย ต่อเลยครับผมผมเหลือเพชรอยู่นี่หว่าลืมมอง กางเกงเลยละกัน ไปไหนวะ ผิดเลยผิดนะครับ ผิดผิดโอ้กดผิดอีกแล้ว คอลเลกชันนะครับ อุ้ยตัวนี้ก็เฟี้ยว หืมเดี๋ยวผมจะเล่นกิจกรรมดีเนาะ อืมไม่เล่นดีกว่าครับเสี่ยงเกิน เราจะมาซื้อกางเกงกันนะครับท่านผู้ชม แฟชั่น กลางเกงนี่ ไหนว่าที่ผมอยากได้นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ เออนี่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 โอ้โหโคตรเท่ มีไหมลดราคาไป ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห สวยด้วยนะนี่ สวยด้วยนะนี่หือโอ้สวยเกิน ดูดิครับ รองเท้าเอาเป็นนี่ดิ โอ้โห ใส่เข้ากับทุกคู่นี่ครับผมใส่นี้ดีกว่า เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวนะ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็คือสูตรผมได้จริงนะท่านผู้ชม คือไม่ได้เป็นแบบหลอกลวงนะครับคือผมจะไม่มีนะครับแล้วผมก็สุ่มผมก็มั่วมันได้นะ เออลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า อ่า สูตรสุ่มนี่นะหน้ากากดำได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะผมการันตีนะครับว่าน่าจะได้ แต่ผมได้ถ้าทุกคนไม่ได้ก็อย่ามาถล่มด่าผมนะโอเคนะก็ ตอนนี้ผมก็มีชุดเฟี้ยวๆใส่กับเขาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เอ้ยบ๊ายบายผิดท่าเอ้ยเออบ๊ายบายครับทุกชมไปละจุ๊บจุ๊บ